มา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  เอาอะไรบ้าง
พี่จะเอาซุปหรือเปล่า
อือหือกินอาหารญี่ปุ่นกันไหลอยู่เนี่ยไหลหย่อยๆมาให้
ลืมถามเขาว่าจะเอาซุปทำไม
กินอะไรดีโอ้ยเค้กมาก่อนเลยเหรอ
อยากได้ซุปมิโซราเมง
มิโซะ มิโซะ
โอ้มีแต่ของดิบเลยเหรอ
ดูว่าจะออกเป็นไหม <laughs> ดูว่าจะน่าจะออกเป็นไหม
อ๋อนี่ไงพี่ พี่ไม่เอาซุปใช่ไหมหนูจะเอาพี่เอาซุป
เอา เอามิโซะ เดี๋ยวลองดูดิ อ๋อนี่ได้แล้ว ของดิบค่ะของดิบ ข้าวเหนียวค่ะวันนี้ อุ้ยอะไรน่ะอุ้ยทำไมดังริ้วไปเลยน่ะ เร็วแท้
ไหนอะมิโซพี่หายังไงอะพี่
มิโซะเหรอ
อันนี้ โอ้นี่มี
มีเนื้อ
นี่ไงมิโซะอะ
เอาซุปน่าอร่อยน่าอร่อยในตะเกียบตะกอ
เขามีข้าวเหนียวด้วย
มีวาซาบิมาอ่ะ วางไว้ตรงนี้ขอบคุณค่ะ วาซาบิยังไม่มาเนาะ
กินกุ้งก่อนเหรอกุ้งไม่มีเอา
กินค่ะ เปิดเปิดแห้งๆ <laughs> สนุกดี
เอาบาซาบิยังไม่มาเหรอ
อืมอร่อยมากรอไม่ทัน อาหารอร่อย
ไม่รอบาซาบิ
เออ ไม่รอแล้ว อร่อย
มีแต่ของดิบ
ขายมากฟังคำได้ก็ให้รางวัลตัวเองหน่อยนะคะ พี่กินเหมือนเด็กเลยอ่ะ อืม นิ่มมาก
เอา
ใช่เหรอ
แล้วเราจะกด stop ยังไง เดี๋ยวมันจะ stop ตรงหน้าเรา
ฮะไม่รู้สิ อืมอร่อยมาก Thank you.
We order soup. How we gonna get the soup?
The soup? It comes on the top belt.
Oh, okay.
อ๋อโอเค Thank you so much.
Yep. You guys want a straw?
Yes, please.
There you go.
Thank you. อันนี้ถังขยะ ใช่ป่ะแมนบอกเหรอ ใช่ไหมปุ๊ก อร่อยนี่ไง
นี่ของพี่มั้ง
มีกันหยิบเหรอใช่ไหม
มิโซะ
ปวดแล้วกระเด็นเข้าตาเจ้าของ Do not place back on the belt อ๋อเขาให้วางบนโต๊ะ
เออ
Unlock back กระเด็นเข้าตาเลย
พี่ทำไงเนี่ย
เออ
บ้านนอกเลยบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็ชิน จันมาจ๋ารักจันมามากๆเลย <laughs> รักจันมาสิให้รางวัลจันมา กินแล้วนอนกระตุก เนี่ยเนื้อย่าง อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยสดนะ
อืม
เนี่ยมาทำไมเนี่ย วาซาบิใช่ไหม ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาไหมอร่อยไหมเอากินหนึ่ง
กินแล้วกินแล้ว โอ๊ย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 ข้าวเหนียว
กุ้งหวานมากเลย
โอ๊ยขาดซ้ำ
กุ้งหวาน
แซ่บแซ่บแซ่บวาซาบิเยอะ
จมูกโล่งเลยพี่
ๆแซ่บแซ่บ อันนี้อร่อยพี่กินเมื่อกี้อร่อย
กินกุ้งนะอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย หนึ่งสองสาม สามที่อ่ะเพื่อนๆสามที่อ่ะ สามที่ เต็มเลยนี่ ร้านดังนะเนี่ย กินกับลูกค้า เลิศค่ะเลิศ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  เลิศมากค่ะ เลิศมากกินกินกิน เนื้อย่างค่ะ เนื้อย่างโอ้ ข้าวเหนียวร่วงเลย สุดยอดเลย หลังจากนั้นโล่งเลยใช่ไหม อือหือ ได้อะไร อันนี้แซลมอน เอานี่ดีกว่า โอ้ย
ไปต้องเขาข้างดู
อืม มีมะนาวด้วย มามา อืม สุดยอด
เอาพี่ทำไงอ่ะ
เอาดำดำ อ๋อนี่ไม่ได้ดำเหรออันแดงเหรอ อืม
เอา
ให้ไฮโซ ไฮโซเกินเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไก่
อยากซดร้อนๆไงหน้าหนาว
เพิ่นย่าน <laughs> เป็นข้าวขาว สุดยอดสุดยอดฟินมากเลย
อร่อยเนาะ อร่อยเนาะ
ฟินฟิน มีโซะมันอร่อยอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยอุ้ย sorry
ไม่เป็นไร กินไปง้อไปเลย กินชิ้นมะนาวเข้าไปสุดยอด
มีมะนาวด้วยเหรอ
อืม มีมะนาวบนหัวมัน อุ้ย กำลังหาว่าจะกินอะไร เลิศค่ะเลิศ
มีซาซิมิบอยด้วย
อืม เออน่าเอา ดึงมาเลย
ไข่เม่นอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยลองแต่เห็นเขากินใน YouTube เยอะมากเลย
อะไรนะอะไรนะ
ไข่เม่น
ไข่ไข่เม่น
แต่อยากรู้ว่ามันรสชาติเป็นยังไง
ยอด ลองดู มันจะละลายไปในปากใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะเห็นเขากินอ่ะ
ลองดูลองดู
อยากลองกันในสักครั้งในชีวิตอ่ะ
ไข่อะไรนะ
ไข่แม่ง
ไข่เม็ด มา จะกินให้ดู อ๋อ อ๋อ ขึ้นสมองเลย มันละลายในปากเลยปุ๊บ ฟินมาก
อร่อยไหม
อร่อย ยอดเลย เดี๋ยวก็ของหวานตามหลัง
ประชดค่ะไม่ถูกหวยประชดชีวิต
คุกกี้บอกประชดไม่ถูกหวย
แต่แซลมอน
ยอด ประชดกันไม่ถูกหวย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ